เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็น Honda ครับ Honda Civic ครับ ปี 01 เครื่องเกียร์ดี สีสันเงาฉ่ำเลย รถบ้านสภาพดีนะครับรถบ้านสภาพดีเดิมๆครับผู้หญิงใช้ ขี่ไม่ช้ำขับไม่โล ไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้สมบูรณ์ไม่มีชนหนักด้วยนะครับ เครื่อง 1.7 VTEC ระบบความร้อนปกติครับไม่มีปัญหาวิ่งทางไกลได้สบาย เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่ม เปลี่ยน smooth ทุกเกียร์ แอร์เย็นฉ่ำทุกคัน กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ ภายในสะอาดนะครับ สมบูรณ์ เบาะสภาพดีเดิมๆทั้งข้างหน้าข้างหลังไม่ขาดไม่โทรมแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดโดยรวมแล้วสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ สีก็สวย ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ รถสภาพดีทั้งคันเลยครับ กุญแจรีโมทประตูระบบเซ็นทรัลล็อก เบาะหนังแท้เดิมโรงงาน เบรก ABS ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อครับคันนี้ ยางอะไหล่แม่แรงมีให้ครบๆ ภาษีพรบไม่ขาด เล่มเอกสารครบ พิกัดดูรถอยู่สระแก้วครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวเอง เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ